สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับวิธีใช้งาน อนิเมชั่นเบื้องต้นกันนะ การทำ animation หรือภาพเคลื่อนไหวก็คือการทำให้ภาพหรือวัตถุเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งจากช่วงเวลาที่กำหนด การเปลี่ยนไปของวัตถุนะครับ ก็อย่างเช่น การขยับ การหมุน การเปลี่ยนขนาดค่าสี หรือการใช้งานมุมกล้อง พวกนี้เราก็สามารถเอามาทำเป็น animation ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำ animation อย่างง่ายๆให้ดูนะ ลองสร้างหัวลิงขึ้นมาแล้วก็จะมาปรับเปลี่ยนค่าตามพารามิเตอร์ต่างๆ ในส่วนของ transform แล้วก็จะมาสัมพันธ์กับ timeline หรือ animation keyframe ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น keyframe ที่เราเอาค่าของการ transform นั่นแหละครับมาใส่ใน keyframe ตรงนี้เนี่ยก็คือการเปลี่ยนไปของภาพแต่ละภาพนะครับ ค่ามาตรฐานของโปรแกรมเนี่ยจะอยู่ที่ 250 keyframe ซึ่ง keyframe ตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นการทำงานเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ ยกตัวอย่างมาตรฐานเราจะใช้อยู่ที่ 25 เฟรม per sec ตัวเฟรมตรงนี้เลื่อนมาที่ 25 เฟรม เท่ากับเวลา 1 วิ หรืออธิบายกลับกันนะครับก็คือใน 1 วิเนี่ยเราจะต้องใช้ภาพเนี่ยถึง 25 ภาพด้วยกัน ฉะนั้นก็ลองดูนะครับว่าเราจะทำ animation ของเราเนี่ยใช้เวลากี่วินะ อย่างเช่นถ้าเป็นงาน animation นะครับ 25 เฟรม per sec นะครับ เราต้องการงานของเรา 10 วินาที ก็เท่ากับว่าเราก็ต้องใช้ภาพหรือเฟรมนะครับ 250 เฟรม ตรงนี้นะครับ ก็เท่ากับ 10 วิพอดี แต่ถ้าเราทำสั้นๆนะครับ อย่าง 3 วิหรือ 5 วิ เราก็สามารถลดเฟรมตรงนี้ลงมาได้นะครับ ในส่วนกรอบของเฟรมนะครับ มุมขวาบนตรงนี้ก็จะมีให้เซตค่านะครับ start ก็คือเริ่มของเฟรม แล้วก็จุดสิ้นสุด ตรงนี้เราสามารถกำหนดได้นะ ตรงนี้ผมจะทดลองขยับสัก 4 วิแล้วกันนะครับ แล้วก็ปรับมาที่ 100 เฟรมนะครับ ตรงแถบไฮไลท์ของเฟรมนะครับสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เหลือแค่ 100 นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถซูมขยับได้เหมือนกันควบคุมหน้าจอปกติทั่วไปนะครับ ในส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นการควบคุมการเล่นของวิดีโอนะครับ ตัวที่แสดงผลจะเป็นแถบไฮไลท์ด้านบน ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ กลับไปที่เฟรม1นะ จะลองขยับเจ้าหัวลิงตัวนี้ดูนะครับ เริ่มจากเราต้องกำหนดจุดแรกของการทำ animation ก่อนนะครับ ก็คลิกไปที่วัตถุ แล้วเราก็มา คลิกซ้ายในส่วนค่าพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็กด เลือก insert keyframe ถ้าเราเลือก insert keyframe ปกติเนี่ย ในโปรแกรมก็จะทำการเลือกทั้ง 3 แกนให้เราอัตโนมัตินะครับ แกน x y z ในแถบสีของพารามิเตอร์ก็จะเปลี่ยนไปนะ เป็นสีเหลือง พอเราใส่ค่า keyframe นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมขึ้นมาในไทม์ไลน์ของเราตรงนี้นะครับ แสดงว่ามีการกำหนดค่า keyframe ขึ้นมา ทีนี้ลองมาเปลี่ยนไทม์ไลน์ที่ 50 นะครับ จากจุดแรกนะครับ มาจุดที่ 2 ในแถบของพารามิเตอร์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จากสีเหลืองก็จะเป็นสีเขียว ก็คือตรงนี้ยังไม่มีการกำหนดค่า keyframe นะครับ ตรงนี้พอขยับขึ้นมาตรงๆนะครับในแกน Z พารามิเตอร์ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเฉพาะแกน Z นะครับ แต่ถ้าเกิดเราขยับมีการเปลี่ยนแปลงของทั้ง 3 แกนเนี่ย ค่าแต่ละแกนก็จะเปลี่ยนไปด้วย ทำการกำหนด keyframe เหมือนเดิมนะครับ กดคลิกขวา แล้วก็เลือก insert keyframe ค่าพารามิเตอร์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วก็มาลองขยับในไทม์ไลน์ดู ก็คือจุด0นะครับ มาที่จุด 50 แล้วก็จากจุด 50 นะครับ มาที่จุด 100 ผมก็จะขยับหรือเราจะใส่ค่าตรงนี้ก็ได้นะครับในตรงนี้ผมใส่เป็น 0 แล้วกัน ไปที่จุดเดิมนะครับ จุดที่ 1 คลิกขวาแล้วก็เลือก insert keyframe ทีนี้ก็มาดูผลลัพธ์ของเรานะครับ ลอง play ดู นะก็จะเป็นการขยับขึ้นแล้วก็ลงตามที่เราได้กำหนด keyframe เอาไว้ แล้วก็จะมีตัวช่วยในการทำ animation ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือปุ่มตัวนี้ก็จะเป็น Auto Keying นะครับ ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ในโปรแกรมก็จะใส่ keyframe ให้เราอัตโนมัตินะครับ ลองมากำหนดค่าของการหมุนกันบ้างนะฮะ ก็ใส่ keyframe แรกไป เปลี่ยนเป็นสีเหลือง เป็นการกำหนด keyframe จากนั้นลองมาที่ 20 บ้างนะครับ แล้วก็ลองหมุนไปทางซ้าย ถ้าเรากด Auto Keying เนี่ย โปรแกรมก็จะใส่ keyframe มาให้เลยนะครับ ไม่ต้องกลับไปตั้งค่า keyframe อีกนะครับ พอลองมา 35 ลองหมุนมาทางขวา แล้วก็พอมา 50 ก็กลับมาที่เดิมนะครับ เป็น 0 แล้วก็ไปที่ 75 เราหมุนแกน x ดูบ้างไปข้างบน ใน keyframe ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับ เวลาเรากำหนดแล้วเราอยากจะเปลี่ยน keyframe ตรงนี้เนี่ย จะลองเลื่อนขยับมาที่ 65 นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนจากตรงที่จุด 50 เมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดค่าในแกน x มาก่อนนะครับ จะเปลี่ยนตั้งแต่ keyframe แรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมากำหนดจุดเริ่มของแกน x ก่อนนะครับ ที่ 50 จะกลับไปใหม่นะ เราก็ต้องมากำหนดค่าในแกน x นะครับเป็น 0 ตรงนี้ แล้วก็มาที่ 65 อันนี้ก็ แหงนขึ้น แล้วก็มา 80 ตรงนี้ก็จะให้ก้มลง แล้วก็มาที่ 100 ก็จะกลับไปที่ 0 เหมือนเดิม นะฮะ แล้วก็ลอง play ดู ก็ลองมาทำในส่วนของการขยายนะ นี่นะครับ ลองทั้งขยับหมุนแล้วก็เปลี่ยนขนาดนะครับ การเล่นของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากแก้ไขค่าอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ในโหมด Animation ก็จะมีการจัดการแก้ไขในส่วนของ Keyframe ที่ละเอียดขึ้น ตรงนี้เราสามารถปรับตั้งค่าในรูปแบบของ Graph Editor ได้ด้วยนะ นี่ ค่าของ Graph Editor นะครับ ก็จะเป็นค่า Parameter พวกนี้แหละ ไอตัวสูงๆสีฟ้านี่ ก็คือค่าของการหมุน ก็จะอยู่ที่ 51 ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ตัวเลข 51 เป็นค่าเดียวกัน ลองเปลี่ยนจากกราฟนะเหลือสักประมาณ 40 ตรงนี้นะครับ นี่ค่าก็จะเป็น 40 ด้วยเหมือนกันเราก็สามารถเปลี่ยนค่าในรูปแบบของ Graph Editor ได้ ต่อไปเรามาดูการตั้งค่าของการ render นะฮะ คราวนี้ผมจะลอง render ในโหมดของ Workbench แล้วกันนะครับ เลือกมาที่ Workbench เลือกแบบ Matcap เลือกรูปแบบของ Matcap ซึ่งใน Matcap ตรงนี้ก็มี Material หลากหลายนะครับ ให้เราได้เลือก เดี๋ยวจะลองเป็นแบบลายเส้นแล้วกัน ในส่วนของ Output Property ตัวนี้ก็จะเป็นค่าปกตินะครับ ก็คือขนาดของภาพหรือวิดีโอ เลือกเฟรมที่จะทำการ render frame rate อันนี้ผมกำหนดให้เป็น 25 แล้วกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 4 วินะ แล้วในส่วนของ Output แล้วก็ตั้งค่าโฟลเดอร์ที่เราจะทำการ render นะครับ แล้วก็ติ๊ก Overwrite ออกนะครับ ตรงนี้ก็ป้องกันการเซฟทับไฟล์เดิมนะ แล้วก็เลือกรูปแบบ Format นะครับ ให้เลือกเป็น Movie ก็จะมี AVI AVI RAW แล้วก็ MPEG Video ถ้าอยากได้ไฟล์เล็กๆ แล้วก็มาเลือกที่ MPEG Video แล้วก็ในส่วนของ Encoding ก็มาเลือกให้เป็นแบบ MPEG 4 ในส่วน Quality ก็ใส่เป็น High แล้วกัน การตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Render เลือก Render Animation หรือคีย์ลัดกด Ctrl F12 นะ นี่นะ ภาพก็จะเริ่มทำการ Render ขึ้นมา พอเรา Render แบบ Workbench มันก็จะไวนะครับ นี้ครบ 100 เฟรม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาเปิดไฟล์ที่เราทำการ Render กัน พอเปิดขึ้นมา นี่นะ ก็จะได้ภาพที่เรา Render ออกมาแบบนี้ เอาละครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการใช้งาน Basic Animation นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ในการเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ต่างๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ